สวัสดีครับมาพบกับเซลล์ปิ๊งนะครับที่โอมาด้าแอน JAECOO สาขารังสิตนะครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งนะครับ อยู่ที่ในตัวรถของเจ้า J5 J5 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Max นะครับเซลล์ปิ๊งจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของหน้าจอนะครับ ทางหน้าจอเนี่ยครับลูกค้าที่รับรถไปแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้สมุดคู่มือนะครับ ในการใช้งานกับตัวรถเซลล์ปิ๊งแนะนำว่าให้เข้ามาที่ปุ่มนี้ครับปึ๊บแล้วก็ปัดนะครับ มันจะมีคำว่าคู่มือการใช้งานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สีเหลืองๆนะครับบนหน้าจอให้ลูกค้าได้ดูนะครับคร่าวๆในการใช้งานนะครับลูกค้ากดเข้าไปได้เลย มันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ มีการแนะนำปุ่มกดหน้าจอแกลเลอรี่สื่อกล้อง รายการต่างๆบลูทูธแอร์ อะไรต่างๆ ในการเป็นคู่มือในการใช้งานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลูกค้าที่ออกไปแล้วที่ยังไม่ได้สมุดคู่มือนะครับ ในการใช้งานเดี๋ยวปิ๊งก็จะพามาดูนะครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม ว่าพวงมาลัยซ้ายขวาปรับยังไงทำงานยังไง เป็นระบบอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าก็สามารถอ่านและศึกษาได้ที่คู่มืออิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับ เบื้องต้นที่เซลล์ปิ๊งให้ลูกค้าชมนะครับ อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆ ที่ลูกค้ารู้อะไรฝ้ากระจกอะไรยังไง ทำยังไงไอคอนนี้คืออะไรปุ่มนี้ทำงานยังไง ก็สามารถดูที่คู่มือได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอซ้ายสุดนะครับ ก็คือให้ลูกค้าได้ตั้งปุ่มพวกนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม ที่ใช้งานเป็นประจำที่ลูกค้า ได้ครับ มีทั้งที่ลูกค้าถามเข้ามาว่าปิดตัวรถทำยังไงนี่นะครับ เข้าไปที่หน้าจอตัวนี้ มันจะมีปุ่มปิดรถตรงนี้ครับ อันนี้คือปุ่ม power เปิดปิดรถนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าไม่ใช้แล้วเนี่ยครับ ก็ปิดหน้าจอได้เลยนะครับ เวลานี้ให้หน้าจอมันมืดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ในส่วนของ การที่ลูกค้าครับว่า เอ๊ะทำไมมันหน่วงๆจังเลย มันเป็นเบรกออโต้ครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของ เวลาที่ลูกค้าออกตัวครับ มันก็จะอื้อๆลูกค้าสามารถปิดได้ครับ ในการออกตัวของลูกค้า หรือลองศึกษาได้ผ่านคู่มือตรงนี้ได้เลยนะครับ เบื้องต้น ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ การใช้งานการตั้งค่าการควบคุมส่วนกลางของตัวรถนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้าไปเล่นนะครับ เข้าไปอ่านเข้าไปเปิดไปปิดเล่นได้เลยนะครับ ใช้เวลาวันละครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่ง10 นาทีแล้วแต่ลูกค้าถนัดครับ มันจะมีฟังก์ชันต่างๆ เพื่อเนี่ยครับเป็นทางลัดก็คือสวิตช์ประตู สวิตช์กระจก ปรับม่านสวิตช์ต่างๆนะครับ ก็จะมีการใช้งานประมาณนี้ บลูทูธก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการใช้งานลูกค้าก็ไปเล่นได้นะครับ สื่อต่างๆ วิทยุเครื่องเสียงประมาณนี้ นะครับ แอร์ที่คิดไปแล้วเซลล์ปิ๊งเคยลงไว้ให้นะครับ ก็จะประมาณในการปรับตั้งนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ อันนี้เป็นกล้องนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหน ในการขับ อันนี้เป็นคาราโอเกะนะครับ ลูกค้าต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ เป็นไมค์เพื่อร้องคาราโอเกะกันในรถนะครับ อันนี้ก็เป็นต่างๆรูปแบบไฟล์ multi ของ ตัว รถนะครับว่ารองรับตัวไหนบ้างประมาณนั้น แล้ววิธีการแนะนำคู่มือการใช้อิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็คือมันจะมีหน้าจอหลักแบบนี้ใช่ไหมครับ ลูกค้าเพียงแค่ปัดนะครับมาก็จะเจอเลยครับสื่อต่างๆที่ลูกค้าต้องการนะครับการควบคุมส่วนกลางของตัวรถลูกค้าเข้าไปมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในส่วนของการว่า หน้าจอทางลัดเนี่ยลูกค้ากดซ้ายกดขวากดลง กดเล่นนี้ครับขึ้นมาได้เลยนะครับมันก็จะมีการตั้งค่าต่างๆของตัวรถ เบื้องต้นในส่วนของคลิปการใช้งานของหน้าจอ ที่ว่าเซปิงจะมาแนะนำก็คือจะเป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนในคลิปหน้าคลิปต่อไป เซปิงจะมาอธิบายวิธีการใช้งานของตัวรถในส่วนของตัวไหนก็โปรดติดตามกันที่ช่อง Check In Channel นะครับ Omoda and JAECOO สาขารังสิตนะครับโทรมาที่เบอร์ 0985282892 นะครับเซลปิงยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาสำหรับคลิปนี้เซลปิงลาไปก่อนสวัสดีครับ